เสียงรถมอเตอร์ไซค์วิบากดังลั่นของชายคนเมืองที่พยายามบิดเร่งเครื่องขึ้นเขา เบื้องหน้าของเขามีร่างบอบบางของสาวกะเหรี่ยงที่วิ่งล้มคลุกคลานอย่างขวัญเสีย ควันดำที่พวยพุ่งออกมาจากท่อไอเสีย พร้อมกลิ่นเหม็นของการเผาไหม้ของเชื้อเพลิงที่ข้นหนืดเพียงไม่นาน ร่างสาวก็ไม่สามารถที่จะลุกขึ้นวิ่งได้อีก เมื่อข้อเท้าของเธอส้นและบวมเป่ง ชายที่ขับขี่มอเตอร์ไซค์จอดรถห่างจากเธอเพียงไม่กี่ก้าว ชายคนนั้นสวมใส่กางเกงขาบานทันสมัยสีเขียว ใส่เสื้อแขนยาวลายดอกใหญ่ๆสีเหลือง ผมเผ้าดัดฟูอย่างทันสมัย ร่างสาวน้อยแค้จีที่นั่งด้วยใบหน้าซีดเผือด เด็กสาวบ้านป่าที่เพิ่งจะมีอายุครบ 18 ปีวันนี้ชรอยว่าเธอคงจะหนีหลุดรอดไปจากน้ำมือทรชนตรงหน้านี้ไม่ได้เป็นแน่แท้ คลิที่กระเตงอยู่บนหลังร่วงหล่นจนผักกระจัดกระจาย รองเท้าแตะคีบที่สวมใส่ มันปลิ้นเอาส่วนท้องที่เหยียบขึ้นมาอยู่บนหลังเท้า อีกะเหลี่ยง กูเรียกให้มึงหยุด ทำไมมึงไม่หยุดวะ พวกมึงก็แค่ชนกลุ่มน้อย คิดจะหือกับกูอย่างนั้นหรือวะ รู้จักเสียขามลูกกำนันโข่งน้อยไปเสียแล้วมึง มันพูดพร้อมกับยกมือขึ้นชายคางมน แล้วออกแรงบีบ น้ำตาสาวไหลพรากลงมา แววตาที่มองมันอย่างตื่นตระหนกนั้นทำให้ผู้ถูกมองรู้สึกพอใจเป็นอย่างมาก สวยนี่วาแบบนี้ค่อยคุ้มค่ากับน้ำมันที่ขี่ไล่มาตั้งนาน มันว่าพร้อมกับใช้กำลังจับกดสาวให้นอนราบลงไป แล้วกระชากเสื้อของแค้จีจนกระดุมด้านหน้าขาด บัดนี้ร่างของเธอสั่นสะท้านรุนแรง เลือดในกายวิ่งพล่าน หายใจหอบที แล้วสิ่งที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น ท่ามกลางความตกใจของเจ้าของร่าง เมื่อร่างนั้นได้มีขนออกมาอย่างรวดเร็ว เขี้ยวแหลมขาวยาวออกมานอกปาก มือเท้าขยายใหญ่ กลายเป็นอุ้งเท้าที่กำลังกางเล็บออก แล้วจิกลงไปยังแผ่นหลังของมัน จนเลือดไหลทะลัก มันดิ้นทุรนทุรายด้วยความเจ็บปวด ร้องขอชีวิตจนแทบไม่เป็นภาษา สัญชาตญาณนักล่าถูกปลุกขึ้นมาครั้งแรก ในวัย 18 ปีบริบูรณ์ สายเลือดนางสมิงกับพรานไพรที่ได้พบรักกันในป่าใหญ่ จนก่อเกิดชีวิตทารกหญิงที่น่ารัก ก่อนที่นางสมิงจะถูกสังหารจากพรานไพรแต่ไม่ใช่พรานโขงผู้เป็นสามี นางจึงซุกซ่อนลูกน้อยไว้ในโพรงไม้ รอพรานจู่โก แต่นางก็ได้ขาดใจตายไปเสียก่อน พรานจู่โกจึงได้พาลูกน้อยกลับบ้าน และเลี้ยงดูมาอย่างดี เฝ้าสังเกตอาการว่าลูกสาวได้เลือดแม่มาข้นเพียงใด และด้วยว่าตนเป็นพรานที่มีวิชาอาคม จึงได้ใช้คาถาสะกดไว้ และให้ลูกสาวได้ฝึกวิชาอาคมเพื่อข่มตน สมิงสาวป้ายแดงคำรามลั่น ก่อนที่จะฝังคมเขี้ยวอันคมกริบนั้น ลงไปยังหลอดลม กัดกระชากจนเนื้อบริเวณนั้น หลุดติดปากออกมา กลิ่นคาวเลือดจากคนชั่ว มันช่างหอมหวานเย้ายวนเสียจนไม่สามารถจะอดใจได้ มันจึงคาบเอาร่างอันโชกไปด้วยเลือด วิ่งลับหายไปยังป่าข้างทาง ก่อนที่จะกัดกิน จนกระทั่งพลบค่ำเธอก็ยังไม่สามารถกลับคืนมาเป็นคนได้ สติที่พร่าเลือนนั้น มันยังคงมีส่วนจำได้หมายรู้เพียงน้อยนิด เธอผละออกมาจากเหยื่อ ก่อนที่จะวิ่งไปซ่อนตัวอยู่ในป่า จนมืดค่ำจูโกก็นึกเป็นห่วงลูกสาว เกรงว่าจะเกิดเรื่องร้ายขึ้น แต่แล้วก็ได้มีชาวบ้านคนหนึ่ง วิ่งกระหืดกระหอบมายังกระท่อมหลังท้ายสุด ที่ปลูกแยกออกมาอย่างตั้งใจ พ่อเฒ่า พ่อเฒ่าจูโกอยู่ไหม เออ ข้าอยู่นี่ เอ็งมีอะไรวะ เจ้าจองขา เกิดเรื่องใหญ่แล้ว เสือมันกัดคนเมืองเลือดไหล ไม่รู้ว่ามันลากซากไปกินที่ไหน แต่ที่สำคัญบริเวณใกล้ๆแถวนั้น เจอรองเท้าคีบ ดูแล้วคลับคล้ายคลับคลาว่าจะเป็นของนางแค้จีมัน และคลิที่ตกอยู่ผักหล่นกระจัดกระจาย ไม่รู้ว่ามันหนีไปได้หรือเปล่า รีบไปดูมันเถอะ ที่ไหน เอ็งเจอมันที่ไหน ที่ทางด่านเกวียนท้ายหมู่บ้านโน่นแน่ ขอบใจ ขอบใจมากนะ โธ่แค้จี เอ็งอย่าเป็นอะไรไปเลยนะลูก ว่าแล้วก็คว้าปืนลูกซองกำลังจะวิ่งออกไป เดี๋ยวเดี๋ยว จู่โก มันมืดค่ำแล้ว จะไปตอนนี้เลยหรือ ก็ไปตอนนี้นะสิ ชีวิตลูกข้าทั้งคน แล้วอีกอย่างข้าเป็นพราน ข้าเอาตัวรอดได้ ไม่ต้องให้ใครตามไปนะ หากฟ้ายังไม่สาง ได้ได้ ข้าจะไปบอกพ่อเฒ่าคำเกิ้งก่อน พ่อเฒ่าคำเกิ้งเป็นหัวหน้าบ้านที่อยู่ไกลออกไปไม่กี่หลัง จูโกนั้นใจคอไม่ดี เขาไม่คิดว่าจะเกิดเรื่องกับลูกสาว แต่เขากลัวเหลือเกินว่า เสือตัวที่กินคนเมืองนั้นจะเป็นลูกแกเท่านั้น เมื่อไปถึงที่เกิดเหตุก็เจอรถเครื่องที่ล้มอยู่ ในตอนแรกเจ้าของก็จอดไว้ดีๆ แต่เมื่อตอนที่เสือกัดนั้น ต่างดิ้นรนฟัดเหวี่ยงจนรถล้มไป ตะกร้าผักกับรองเท้าของแค้จีตกอยู่ แกจึงปล่อยทิ้งไว้แบบนั้น เพราะอย่างน้อยๆ คนคงจะคิดว่าลูกสาวของแกก็คงจะถูกมองว่าถูกเสือไล่ แกวิ่งสำรวจหาบริเวณนั้น เวลานี้แสงสุดท้ายได้ลับสันดอยไปแล้ว ความมืดสลัวปกคลุมมาอย่างรวดเร็ว แกจึงแซงสร้างสถานการณ์อย่างมีสติ โดยการยิงปืนขึ้นฟ้าหนึ่งนัด เพราะยังไงเสีย เสียงมันก็ดังไปถึงหมู่บ้านแน่ หลังจากนั้นแกก็ออกวิ่งตามรอยเสือเข้าไป ปากก็ตะโกนร้องหาลูก แค้จี แค้จี เอ็งอยู่ไหน นี่พ่อเอง พ่อมาคนเดียว เอ็งอยู่ไหน เสียงร้องของจูโกดังมาจนถึงที่เธอกำลังซ่อนตัวอยู่ เสียงคำรามลั่นตอบมา ออกมาเถอะลูก ออกมา เอ็งไม่ต้องกลัว พ่อจะช่วยเอ็งเอง ทันใดนั้น เสียงสวบสาบก็ดังขึ้นยังป่าด้านข้าง อดีตพรานสอดมือเข้าไปในโกงไกล หากทว่าเสือตัวที่กำลังจะออกมานั้น ไม่ใช่แค้จี อย่างน้อยแกก็ยังจะป้องกันตัวเองได้ ร่างริ้วลายเหลืองสลับดำนั้น ค่อยๆโผล่หัวออกมา พ่อ ช่วยข้าด้วย ช่วยข้าด้วยสิ ข้ากลัวเหลือเกิน เสียงที่เธอคร่ำครวญออกมานั้น กลับเป็นเสียงครางของเสือ น้ำมนต์ที่ได้เตรียมมานั้น ถูกประพรมเข้าใส่ร่างนั้นสั่นสะท้าน ก่อนที่จะค่อยๆคืนร่างกลับมาเป็นคน พ่อจ๋า ข้าเป็นเสือ แล้วข้าก็กินคนไปแล้วด้วย ใจเย็นๆลูก ใจเย็นๆ เอ็งแค่ฝันร้าย ไม่มีอะไรเกิดขึ้นทางนั้น เอ็งฟังพ่อนะ ตั้งสติแล้วฟังพ่อ แต่ก่อนอื่น เอ็งกินน้ำมนต์นี่ก่อน ว่าพร้อมกับส่งน้ำมนต์ให้ลูกสาวกิน ฟังพ่อนะแค้จี เอ็งไปเก็บผัก กำลังเดินกลับบ้าน แล้วมีรถเครื่องขี่เข้ามาด้วยความเร็ว เท่าที่ฟังจากเสียง แล้วจู่ๆก็ได้ยินเสียงโครม จึงหันไปมอง ก็เห็นเสือกำลังขบขย่ำคน แล้วลูกก็ทิ้งคลิ แล้ววิ่งหนีไปขึ้นต้นไม้ เท่านี้แหละ เรื่องอื่นเราค่อยแก้ไขกันทีหลัง จ้ะพ่อ ข้าจะจำไว้ เอาละไปล้างเนื้อล้างตัว แล้วกลับบ้านกัน ใครมาเห็นสภาพนี้มันจะไม่ดี กว่าทั้งสองจะกลับเข้ามาในหมู่บ้าน ซึ่งบัดนี้ต่างปิดไฟเข้านอนกันหมดแล้ว คำว่าเสือ คำเดียวสั้นๆ แต่น่าสะพรึง เอาละ เอ็งไปอาบน้ำอาบท่าก่อน แล้วเข้านอนนะ พรุ่งนี้ก็จัดการเตรียมแผนก็แล้วกัน หากมีคนถามก็ตอบตามที่พ่อบอก จำเอาไว้นะ ได้จ้ะพ่อ ทุกอย่างดำเนินไปดังที่ควรจะเป็น จวบจนรุ่งสาง ชาวบ้านและพ่อเฒ่าก็ได้มาหาที่บ้าน เห็นแค้จีนั่งประคบข้อเท้าที่บวมเป่งอยู่บนกระท่อม อ้าว เป็นยังไงบ้างล่ะ แค้จี โชคดีผีคุ้มแล้วเหรอวะเอง ที่หนีรอดมาได้ โธ่ พ่อเฒ่า ข้าก็คิดว่าข้าคงจะตายแน่แล้ว ก็แค่ไปเก็บผักใกล้ๆแถวนี้ ไม่คิดว่าจะเจอเสือ ก็เลยไม่เอาปืนไปน่ะ ก็นั่นนะสิ ละแวกป่าแถบนี้ ก็ไม่เคยจะปรากฏว่ามันจะมีเสือมาก่อนชะลอยว่ามันคงจะไม่ใช่เสือธรรมดาธรรมดาแล้วละไหนเอ็งเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นให้พวกข้าฟังอีกทีสิ ข้าไปเก็บผัก แล้วก็เดินออกมาจากทางด่านเกวียนตรงนั้น แล้วก็ได้ยินเสียงรถเครื่องดังมากขี่มา แล้วมีเสือตัวหนึ่งวิ่งไล่มา แต่ก่อนจะถึงที่ข้าอยู่เพียงไม่กี่วา มันก็กระโจนเข้าใส่รถที่ขี่มาจนล้ม แล้วกัดขย้ำ เห็นดังนั้นข้าก็ทิ้งคลิ แล้ววิ่งเข้าป่าไป เพราะขืนวิ่งทางตรงออกมา ต้องถูกกัดตายแน่ แต่ในป่าต้นไม้เยอะ ก็น่าจะยังพอมีทางรอด เมื่อเข้าป่าไปสักหน่อย ข้าจึงปีนหลบขึ้นไปอยู่บนต้นไม้ ส่วนเสือกับใครคนนั้นเป็นยังไงต่อข้าก็ไม่รู้ จนค่ำมืด พ่อถึงตามไปช่วยข้ามานี่แหละ ไอ้หนุ่มนั่นมันตายแล้ว ถูกเสือคาบไปกินยังป่าอีกฟากหนึ่ง ไม่ไกลจากรถของมันเท่าไหร่นัก เห็นว่ามันเป็นลูกชายกำนัน ตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลังตรวจที่เกิดเหตุ เดี๋ยวก็คงจะมาถามไถ่เองนั่นแหละ เป็นจริงดั่งพ่อเฒ่าคำเกิงว่า เมื่อรถเจ้าหน้าที่มาจอดที่หน้าบ้าน พร้อมกับกำนันโคงที่ในตาแดงก่ำ เอ่ยถามและขอร้องให้แค้จีเล่าถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นให้ฟังอีกครั้ง และมันก็เล่าอย่างที่มันเล่าให้ทุกคนฟัง ข้าจะต้องตามจัดการมันให้ได้ เลือดต้องล้างด้วยเลือด ชีวิตก็ต้องชดใช้ด้วยชีวิต ว่าแล้วพวกเขาก็จากไป ทิ้งให้ทั้งสองได้อยู่กันลำพัง พวกชาวบ้านเองก็ไม่ได้มีใครสงสัยในตัวของแค้จีเลย เพราะแค้จีกับพรานจูโกอยู่ในหมู่บ้านนี้มานานนับ10 กว่าปี แค้จีเอ้ย เรื่องใหญ่กำลังจะเกิดขึ้นแล้วนะ แล้วเราจะทำยังไงดีล่ะพ่อ ถ้าเกิดพวกเขารู้ ข้าคงจะต้องถูกตามล่าแน่ๆ เอ็งกินเนื้อมนุษย์ไปแล้ว พ่อเกรงว่าเอ็งจะควบคุมตัวเองไม่ได้ แล้วจะถูกสัญชาตญาณภายในลุมเล้า แล้วข้าต้องทำอย่างไรหรือพ่อ เอ็งก็ต้องนั่งวิปัสสนา เข้าคม แต่วันโกนวันพระ เอ็งคงจะต่อสู้ไม่ได้ เราคงจะต้องเข้าไปอยู่ในป่ากัน จนกว่าจะพ้นจาก2 วันนี้ แล้วพวกเราค่อยกลับมาที่บ้าน เอาอย่างที่พ่อว่าก็แล้วกัน ทางด้านกำนันโคง เมื่อรับร่างของลูกชายไปทำตามกุศล ก่อนที่จะประกาศระดมพรานฝีมือดี เพื่อออกล่าเสือ ไป ข้าจะออกตามล่าเสือนรกนั่นให้ได้ ข้าจะไปด้วย หลังจากนั้น1 วัน พรานนักล่าจำนวน5 คน และลูกน้องของกำนัน แล้วก็ออกเดินทางกันแต่เช้ามืด เดินตามรอยเข้าป่าไป แต่ก็ต้องปวดหัวกับร่องรอยที่เจอ เพราะพรานจูโก รู้ดีอยู่แล้วว่าจะต้องเกิดเหตุการณ์แบบนี้ แกเองก็มีวิชาเสือสมิง จึงได้ออกมาทำรอยไว้หลายเส้นทาง ข้าว่าเสือตัวนี้มันคงจะไม่ใช่เสือธรรมดาแล้วละพี่นก พรานนาคว่า ข้าก็คิดอย่างนั้นเหมือนกัน เพราะมันฉลาดเกินไป พี่ขำกับพี่มีล่ะ คิดว่ายังไง ข้าว่ามันจะต้องเป็นเสือสมิง เท่าที่ฟังมานั้น เด็กผู้หญิงนั่นก็น่าสงสัยนะ น่าสงสัยยังไงวะ มันก็ได้รับบาดเจ็บข้อเท้าบวมช้ำ ตามตัวมีแต่รอยหนามเกี่ยว จนเลือดไหลซิบไปทั้งตัว นั่นมันอาจจะแซงก็ได้นี่ มันจะวิ่งหนีเสือได้ยังไงพ้น มันอาจจะอยู่ไกลอย่างที่มันว่าก็ได้ แล้วอีกอย่างเสือมันกำลังงับลูกข้าอยู่ มันก็คงได้วิ่งตามไปหรอก ที่พ่อกำนันว่าก็มีเหตุผล ถ้าอย่างนั้นเราตามรอยมันไปเรื่อยๆก่อน หรือว่าเราจะแยกกันดี พี่ขัน พรานมีเอ่ยถามพรานรุ่นพี่ ที่ดูๆแล้ว ทั้งหมดนี้พรานขันดูว่าจะเป็นพรานรุ่นใหญ่กว่าทั้งสาม ถ้าอย่างนั้นพรานนกกับพรานนาคไปกับนายก็แล้วกัน ข้ากับไอ้มีจะแยกไปทางนี้ แล้วไปพบกันที่โป่งนกเค้าแมวคืนนี้ เราจะพักกันที่นั่น ก็ได้ ถ้าอย่างนั้นก็เอาอย่างนี้ก็แล้วกัน เฮ้ย เอ็งมากับข้าคนหนึ่ง แล้วอีกคนหนึ่งก็ไปกับพรานขำเขาก็แล้วกัน กำนันหันมาสั่งลูกน้องทั้งสอง แล้วก็แยกกันเป็นสองทีมออกไป มันมีทั้งรอยเสือและรอยคน รอยผู้หญิง และผู้ชายเกลื่อนไปหมด จนกระทั่งแสงสุดท้าย ใกล้ลาลับขอบฟ้า ทั้งสองทีมก็มาถึงยังโปร่งนกเค้าแมว ตามที่นัดหมายกันไว้ พวกเอ็งสองคนไปช่วยพรานเขาเก็บไม้ฟืนไป เก็บได้เยอะเท่าไหร่ยิ่งดี สองลูกสมุนก้นหม้อของแกก็ไปทำตามคำสั่งอย่างไม่มีอิดออด กองไฟกองใหญ่ๆ ถูกก่อขึ้นมาสองกอง เวลานี้แสงสุดท้ายได้หมดไปแล้ว ความมืดมิดของคืนเดือนดับแรม15 ค่ำมองไปด้านไหนก็เห็นเพียงไม่เกินวาจากกองไฟไป พรานขำผู้ไม่ขำ เพราะสีหน้าของแกเคร่งเครียดอยู่ตลอดเวลา ในการทำภารกิจครั้งนี้ แกนั่งสวดบริกรรมคาถา เพียงชั่วครู่ก็ลุกขึ้นมาทำเขตอาคม สามนายพรานรุ่นน้อง รวมถึงกำนันและคนของเขา มองแกเป็นตาเดียวกัน โป่งนกฮูกก็ช่างสรรหาชื่อได้เหมาะเหลือเกิน หรืออาจจะเป็นเพราะสาเหตุนี้กระมังถึงได้ตั้งชื่อนี้ เพราะเสียงฮูกฮูกของมันดังทางโน้นที ทางนี้ที และนอกจากเสียงมันแล้ว ก็ไม่มีเสียงสัตว์อื่นใดอีกเลย คืนนี้ป่ามันสงัดนักพ่อกำนัน ไม่แน่ว่าเราอาจจะไม่ต้องตามหามัน แต่มันอาจจะเป็นฝ่ายเดินเข้ามาหาเราเอง ทุกคนเอาปืนและกระสุนออกมากองไว้ชิดๆกัน แต่ระวังจะหลงกันด้วยนะ ของใครก็จำกันเอาเอง ข้าจะปลุกเสกให้ สิ้นเสียงของพรานขำผู้ไม่ขำ ทุกคนก็รีบกระวีกระวาด จัดการตามที่บอกทันที ด้ายสายสิญจน์ถูกนำออกมาวางล้อมอาวุธไว้ แล้วแกถือเชือกไว้อีกด้านหนึ่ง แล้วนั่งขัดสมาธิ หลับตาบริกรรมคาถา ใช้เวลาอยู่ราว10 นาทีก็ลืมตาขึ้น เอาละอันไหนของใครก็หยิบเอาไป พ่อกำนันก็พักผ่อนได้ แต่พวกเราต้องเฝ้ายามกันหน่อย ผลัดแรกพรานนาคกับพรานนก เฝ้ากองไฟคนละกอง ผลัดสองพรานมีกับเอง แล้วผลัดที่สามเองกับข้า ว่าพลางชี้มือไปอย่างลูกน้องของกำนันอีกคน ค่ำคืนนี้พรานจูโกก็พาแค้จีออกไปหลบผู้คนเช่นกัน ยังไงก็ต้องดูก่อน ให้เห็นกับตาว่า ลูกสาวของแกจะกลายเป็นเสือทุกวันโกนวันพระ อย่างที่แกคิดหรือไม่ พ่อ ข้ารู้สึกผิดปกติ ภายในร้อนรุ่มอย่างบอกไม่ถูก อาการเหมือนกับวันก่อนนั้นเลย ข้ากำลังจะเป็นเสือแล้วใช่ไหม ข้าจะเป็นเสือไปตลอดกาล ใจเย็นๆก่อนแค้จี พ่อจะต้องช่วยอิงให้ได้ อดทนเอานะลูก อดทน แค่2 วันเอง ว่าแล้วก็เอาเชือกเส้นใหญ่มามัดเธอติดกับต้นไม้ใหญ่ไว้ เสียงร้องของเธอกลายเป็นเสียงคำรามของเสือ และเสียงนั้นดังคำรามไปจนถึงกำนันคงและพรรคพวก หา นั่น มันเสียงเสือนี่ มันจะใช่ตัวเดียวกันไหมวะ กำนันว่า ไม่แน่นัก แต่ข้าว่าเสียงมันแปลกๆนะ ร้องคำราม แต่คำรามแบบโหยหวน บัดนี้ไม่ว่าจะทั้งรดน้ำมนต์และล่ามด้วยเชือก ก็แทบจะไม่เป็นผล สติสัมปชัญญะถูกครอบงำไปเสียแล้ว จูโกรีบปีนขึ้นไปอยู่บนต้นไม้ ยังไม่ทันที่จะได้นั่งบนขาคบไม้ให้เรียบร้อย เชือกที่พันธนาการเสือใหญ่ลายพาดกลอนก็ขาดผึง มันวิ่งโจนทะยานหายไปในความมืด มุ่งตรงมายังเต็นท์พักของทั้งหกทันที ด้านพ่อเฒ่าเมื่อเห็นลูกไปแล้ว ก็โจนทะยานลงจากต้นไม้ ตามไปในร่างเสือ แค้จี สงบใจไว้ก่อน รอดึกอีกนิด เราจะจัดการพวกมัน ความเงียบสงัดของพื้นป่า หลังจากการคำรามของมันทำให้ทุกคนต้องระวังตัว จนไม่มีใครกล้านอน เพราะเกรงว่าเกิดหลับไปแล้ว อาจจะไม่มีโอกาสตื่นขึ้นมาอีกก็ได้ ทุกคนระวังตัวให้ดี มันอยู่แถวๆนี้แหละ กลิ่นของมันช่างฉุนรุนแรงนัก พรานขำบอกกับทุกคน พ่อ มันมีเขตอาคม ข้าคงเข้าไปไม่ได้ แค้จีว่า เอ็งก็มีวิชาอาคมนี่ แค้จี จะไม่ลองจัดการดูหน่อยหรือ พ่อเฒ่าบอกลูกสาว พ่อจะไม่ห้ามข้าแล้วหรือ ในเมื่อเรื่องมันมาขนาดนี้แล้ว ก็ต้องคงแล้วแต่โชคชะตาแล้วละ จะให้ข้าห้ามเอ็งได้ยังไงวะ ตอนที่ข้าตัดสินใจอยู่กับแม่เอง จนมีเอ็งขึ้นมา ข้าก็ไม่ได้กลัวอะไรแล้วละ ในเมื่อเอ็งเป็นเสือ ข้าก็จะเป็นเสือกับเอ็ง เราก็อยู่วิถีเสือในป่านี้ ไม่ต้องไปยุ่งกับคนในหมู่บ้านอีก ขออย่างเดียว ถ้าพวกมันไม่มายุ่งกับเรา เราก็จะไม่ยุ่งกับมัน จริงๆหรือจ๊ะพ่อ พ่อจะอยู่กับข้าจริงๆหรือ จริงสิ เอาละเอ็งลองใช้คาถาของเอ็งก่อน ว่าจะทำลายเขตอาคมของมันได้ไหม ถ้าเอ็งจัดการไม่ได้ข้าจะจัดการเอง ว่าแล้วแค้จีก็ได้ร่ายอาคมแล้วเป่าออกไป ในคืนเดือนมืด อำนาจมืดย่อมจะแข็งแกร่งกว่า เขตอาคมของพรานขำถูกกำจัดไปอย่างง่ายดาย ถ้าอย่างนั้นเราจะโจมตีเขาพร้อมๆกัน เอ็งไปทางโน้น ข้าจะไปทางนี้ แต่อย่าลืมว่ามันใช้ปืนอาคม เอ็งต้องป้องกันร่างของเอ็งด้วยคาถาก่อน ได้จ้ะพ่อ ว่าแล้วก็ร่ายคาถาเป็นเกราะกำบังกาย แล้วก็ทำตามที่บิดาบอก เสียงดังขึ้นติดๆกัน แต่คนละฟากทำเอาพวกกำนันถึงกับตกใจ มันจะเข้ามาโจมตีแล้ว แต่ว่ามันไม่ได้มีตัวเดียว ถ้าอย่างนั้นก็แย่เลยสิ จะเอายังไงกันดีล่ะ พรานขำ ไม่ต้องห่วงหรอกนาย ยังไงก็มีเขตอาคม ไม่ใช่เรื่องง่ายที่มันจะเข้ามา พรานขำว่าอย่างมั่นใจ พลันเสียงคำรามยาวๆดังขึ้นเป็นสัญญาณ เสือใหญ่สองตัวก็กระโจนเข้ามาพร้อมๆกัน กระโดดเข้างับพรานนกก่อน ทุกคนวาดปากกระบอกปืนเข้าหา แต่ก็ไม่สามารถที่จะยิงได้ในทันที เพราะเกรงว่าจะโดนพรานนก อีกตัวก็กระโจนมาทางด้านหลัง กัดกระชากเอาลูกน้องของกำนันคงไปได้อีกหนึ่งคน เมื่อเห็นว่ายังไงคนก็ตายไปแล้ว ต่างก็กระตุกนิ้วที่สอดอยู่ในโกงไกลโดยพร้อมเพรียงกัน แต่ว่าได้ยินเสียงนกดังแฉะแฉะไม่มีปืนกระบอกไหนเลย ที่จะสามารถส่งกระสุนออกไปได้ โอ้ มันไม่ใช่เสือธรรมดา มันเป็นเสือสมิง ที่สำคัญ มันเป็นสมิงอาคม คาถาอาคมของมันเข้มขลังนัก ข้าผู้เป็นพรานมาทั้งชีวิต ยังไม่สามารถที่จะต้านทานมันได้เลย ไม่สามารถที่จะต้านทานมันได้เลยอย่างนั้นหรือ ถ้าอย่างนั้นเราจะทำยังไงกันดี ตอนนี้เราเหลือแค่4 คน ก็ต้องปีนขึ้นไปอยู่บนต้นไม้ก่อนนั่นแหละ เพื่อความปลอดภัย ไม่ต้องให้พูดซ้ำ ทั้งสี่แทบจะวิ่งขึ้นไปหลบซ่อนตัวอยู่ด้านบนนั้น เพื่อรอฟ้าสาง ด้านสมิงทั้งสองกัดกินเหยื่อ แล้วก็คืนร่างกลับมาเป็นคน พ่อ พวกมันยังไม่มีใครรู้ว่าเราเป็นเสือ เรากลับเข้าไปในหมู่บ้านก่อนก็ได้นี่ ก็ดีเหมือนกัน ถ้าหากเอ็งต้องการจะควบคุมตัวเองให้ได้ เอ็งต้องเรียนมนต์สมิง ทีนี้จะเป็นเสือหรือคนเมื่อไหร่ก็ได้ เมื่อปรึกษาหารือกันแล้ว ก็คืนร่างเป็นเสือวิ่งกลับไปยังหมู่บ้าน โดยที่พ่อเฒ่าไม่ลืมที่จะร่ายอาคมลบรอยเท้าไปตลอดทาง เมื่อมาถึงก็จัดการอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็เข้านอน รุ่งสางเพื่อนบ้านได้นำแกงมาให้พ่อกับเธอที่บ้าน นั่นคือสามารถเป็นพยานได้ว่าทั้งคู่อยู่ที่บ้าน หากว่ามีใครมากล่าวหา แค้จี แค้จี เอ็งตื่นหรือยังวะ ข้าแบ่งเชอผ่าดูมาให้ ตื่นแล้วตื่นแล้ว เดี๋ยวข้าไปเรียกมาให้นะ แค้จี แค้จี มาแล้วมาแล้ว อ้าว หน่อจีนั่นเอง เอ็งเอาเชอผ่าดูมาให้ข้ากับพ่อหรือ ขอบใจนะ กลิ่นหอมจนน้ำลายข้าสอเลย หญิงสาวว่า พร้อมกับรับถ้วยใส่แกงมาจากเพื่อน เดี๋ยวตอนเย็นข้าจะเอาถ้วยไปคืนให้เอ็งนะ เออ ไม่เป็นไร แล้วข้อเท้าเอ็งเป็นยังไงบ้างล่ะ ดีขึ้นมากแล้วล่ะ ใกล้จะหายแล้ว อีกไม่กี่วันคงเข้าไปหาสมุนไพรได้แล้วล่ะ เอ็งไม่กลัวเสือหรือ ยังไม่มีใครจัดการมันได้เลยนะ โธ่ เอ็งก็ ครั้งนี้ข้าจะไม่ประมาทอีกแล้ว เอ็งก็รู้ ข้าน่ะ เป็นพรานนะ ที่วิ่งจนแข้งขาแทบหัก ก็เพราะไม่ได้เอาปืนไปด้วย ใครจะไปสู้กับเสือมือเปล่าล่ะ ก็เลยวิ่งหางจุกตูดเอานะสิ ว่าแล้วก็หัวเราะขึ้นพร้อมๆกัน เอาล่ะ ข้ากลับก่อน แม่เฒ่าคงจะรอข้ากินข้าวแล้วล่ะ หลังจากคุยกันสักพัก ก็แยกย้ายกันไป เมื่อคล้อยหลังเพื่อนสาวแล้ว เธอก็เอาอาหารที่เพื่อนให้มาไปเททิ้ง เพราะเมื่อเป็นเสือแล้ว อาหารของมนุษย์ก็ไม่น่าอภิรมย์อีกต่อไป ทางกำนันเมื่อฟ้าสางแล้ว ก็พากันเดินทางออกจากป่า กำนัน พวกเราไปเฝ้าสองพ่อลูกนั่นที่กระท่อมของพวกมันดีไหม หากว่ามันออกไปหากิน เราจะได้จัดการมันเลยยังไงเล่า เกิดมันรู้ตัวขึ้นมาแล้วจัดการพวกเราเสียล่ะ จะทำยังไง หรือไม่ หากว่ามันไม่ใช่ จะกลายเป็นว่าดูหมิ่นกันไปเปล่าๆนะ แล้วนายขามต้องตายฟรีหรือ ไหนจะพรานนกน้องข้าและลูกน้องของกำนันอีกเล่า พรานนกว่า เมื่อคิดถึงความสูญเสียและเสียใจทำให้แกลืมผลที่จะตามมาทั้งหมด คืนนี้ยิ่งเป็นคืนวันพระ แค้จีจึงจะออกไป ใช้วิชากำบังกายออกไป และอย่าลืมซ่อนรอยทิ้งไปและกลับ เพราะตอนนี้พวกมันสี่คนกำลังซุ่มดูพวกเราอยู่ ถ้าอย่างนั้นข้าคงต้องไปที่บ้านกำนันคงเสียหน่อยแล้ว ว่าแล้วก็ร่ายคาถากำบังกายและซ่อนรอยออกไป และเรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไป โปรดติดตามรับฟังตอนต่อไปด้วยนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ